พี่น้องชาวช่างทั้งหลาย วันนี้จะมาดูวิธีพันลวด มอเตอร์ตัวใหญ่ ใช้เป็นแบบไม้ เมื่อวันก่อน ผมลงคลิปไปเป็นมอเตอร์ตัวเล็ก ใช้เครื่องตัวนี้พันเป็นมอเตอร์ตัวเล็ก แต่ทีนี้มันพันไม่ไหว เลยต้องใช้มือพัน ผมจะมาพันให้ดูนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ตัวใหญ่ ใช้ลวด ขนาดเบอร์ 18 3 เส้น สามอันตัดเว้น 12 ช่อง ขนาด 20 HP มอเตอร์ตัวนี้มันเล็ก มันใช้เครื่องพันไม่ได้ มอเตอร์พันไม่ไหว แล้วก็ต้องใช้คนพันแทนมือพันเอา ก่อนจะพัน เราก็ตั้งรอบ ตั้งรอบทุกครั้ง ตั้งค่าไปที่0เสร็จแล้วก็พัน พันไปเรื่อยๆจนครบรอบที่เรานับไว้ อันนี้ขนาด 20 HP ก็อยู่ประมาณ 21 รอบ 20 รอบประมาณนี้ เราก็ใช้มือพันอย่างเงี้ย เพราะมันเติมตัวใหญ่แบบใหญ่ เครื่องพันไม่ได้ ต้องใช้มือใช้คนพัน พันไปเรื่อยๆจนครบรอบมัน เสร็จแล้วก็ตั้งทุกครั้งตั้งไปที่0ก็พัน อันนี้จะเป็น3อันตัด เป็น 12 ช่อง เสร็จแล้ว ใช้กรรไกรตัด แกะแบบออกมา แกะขันแบบออกมา เสร็จแล้วก็ยกออกจากแบบ วาง ค่อยแกะ วางแบบไว้ แล้วแกะลวดออกจากแบบ ใช้เป็นลวดที่เราพันนี่แหละมัดให้แน่น ทั้ง3อัน ทั้งหมดมันจะมี3อันตัด เนี่ยเป็นชั้น3ชั้น เล็กใหญ่เล็กกลางใหญ่3ชั้น อันนี้เว้น12ช่องเป็นรอบจัด RPM 2,800 รอบต่อนาทีเป็นปั๊มน้ำ20 HP ก็จะประมาณนี้พี่น้องเนี่ย ออกมาก็สวยๆอย่างเงี้ยไปยัดลงมอเตอร์ ถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ